ใจร่วมสร้างนะลูก อืมมันก็เลยเกิดเข้าใจงั้งก็เลยเป็นบุญอันกุศลอันยิ่งใหญ่ของแม่ครู่ถือผ้ามูเฮกมูขาผู้นำโดยปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะเลขที่เก้าเก้าแปดผู้ใดบ่เคยเห็นหอปู่ชีพขาวกับพักกันมาเมืองอืมจะได้รู้ว่าหอปู่ชีพขาวตั้งอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ
ครับปู่
ขั้นหูแล้วก็คือโอ้ตรงนี้เองก็คือได้ว่าจังสิได้ยิน
ครับปู่
เออผู้บางคนกับกูได้ยินรู้ถูกกูบ่เคยเห็นก็คือหอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดมันตั้งอยู่บ้านไหนมันตั้งอยู่บ้านเลขที่ไหนพอยากโชว์อยากทักเนี่ยเนาะยินเนาะ
ครับ
เออขันอยากโชว์อยากทักก็มาเบิ่งเอาจะได้เบิ่งถึงกับหูกับตาว่าตั้งอยู่ณสถานที่แห่งไหนหอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเลขที่เก้าเก้าแปดตั้งอยู่บ้านเลขที่ใครจงพินิจและก็พิจารณาด้วยสมองสองแขนสองขาสองหูสองตามือหน้าเดียวเท่านั้นคนเฮาอืมคือพิจารณาเบิ่งด้วยสติและปัญญาใช่ให้มันเป็นประโยชน์ใช่ให้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ใช่ให้ว่าเป็นประโยชน์มันกับมือโทษแก่เฮานะลูกนะ
ครับปู่
เออเพราะฉะนั้นลูกนะอืมเบิ่งเอาเบิ่งกับหูดูกับตาการชื่อเลขชื่อเบอร์คือกันควรพินิจแล้วกับพิจารณาบ่มาถึงทุ่มเอาทุ่มเอาทุ่มเอาเงินเรามีไหมเงินเรามีไหมอืมเพื่อความผิดพลาดนะลูกนะก็เพื่อความถูกต้องด้วยคำว่าถูกต้องก็คือเลขมันถูกนะลูกอืมหันมันถูกก็เลยไปแต่ถ้ามันหลุยเมื่อไรบุตรตายจิตหายทันทีนะเขาก็เพื่อไว้เข้าใจว่าลืม
เข้าใจครับ
มีเงินร้อยหนึ่งอืมก็คือให้มันเหมือนก็เดิมเด้อ
ครับปู่
คือให้มันยั่งคือให้มันเหลืออยากให้มันติดลบมีเงินหนึ่งร้อยเออเข้าคือใช่ไปเท่าไรสิไปใช่ไปจักสิบเก้าบ่อืมน่ะสิบเจ็ดบ่จังคือก็ได้สิบเจ็ดสิบเก้าจังคือก็ได้บ่ต้องเอาเต็มร้อยขั้นเต็มร้อยมันเดือดร้อนมันเดือดร้อนหมดเข้าใจบ่เริ่ม
ครับปู่
เออเอาเขากินไปแค่ไปจักสิบเก้าบาทมึงอืมมันก็ยังเหลือเงินร้อยมันบ่
ครับ
ขั้นผู้ปัญญามาเด้อกะสิบเจ็ดจังเสียอืมมันก็เหลือด้วยกันยืมเพื่อพอบ่ล่ะ
เชื่ออยู่ครับ
ว่ามันเหลือ เออขั้นมือร้อยนึงไปกินร้อยเจ็ดสิบน่ะ อืมมันเกินไปเพราะว่า
ครับปู่
มันก็เป็นหนึ่งค่ะตัว
ครับ
แม่บอกค่ะเป็นหนึ่งว่ากันยืม มือร้อยนึงกินร้อยเจ็ดสิบเป็นหนึ่งบ่
เป็นอยู่ครับ
นั่นน่ะเพราะฉะนั้น อย่าให้มันเป็นหนึ่งอย่าให้มันติดลบมือร้อยหนึ่งข้าวผัดยาย่างแล้วลูกเด้อเออโอ้กินเท่าไรมันก็อิ่มเพื่อเก่าละยืม
ครับ
ถ้ากินให้มันอิ่มอืม บ่มันถือปุ่มเปื้ออืมมือเงินร้ายใช้ใจก็หมด ย่ำเดือดร้อนจำเป็นอืมมีไผช่วยเขาได้ไหมไม่มี เออย่ำเขาเดือดร้อนเขาช่วยเขาหมด เออไปกินหมด ย่ำเดือดร้อนมาไผช่วยเออยืมเขาได้บ่ละยืม
บ่ได้ครับ
สิบเก้าบาทก็ยืมบ่ได้แม่นบ่
ครับ
สิบห้าก็ยืมบ่ได้อืมมาเปิดข้างๆ เพื่อเหลือได้ไหมมือร้อยนึงเขาจะไปซื้อเหมือนเขาจงไว้เก็บไว้กระตรวจแม่นบ่
ครับปู่
เอออ่ะกินแค่สิบเจ็ดสิบเก้าก็พอแล้วยืมอืม
กินแค่สิบเจ็ดสิบเก้าก็พอบ่ปู่
เออจะไปกินเกินตัวกินเกินตัวมันบ่ได้มันคือท้องแตกตาย กินพ่อหอมปากหอมคอพ่อได้ดูได้ กินพ่อดูได้ยืม
ครับ
สิบเจ็ดกับบ่หน่อยสิบเก้ากับบ่หน่อยนะ
ครับ
อืมได้คือกันได้คือกันเนาะ เออดู เฮาดู บ่ไม่ว่า ดูเพื่อกินเฮากินเพื่อดูได้นะอืมอ้าวรับขันอืมโอ้ว่าแต่ว่าดูว่ามันเข้ารับขันเลย บ่เข้าง่ายลืม
ครับปู่
เอออันนี้นางสาวชาลิสาอุ่นแสงรวมบุญมาห้าร้อยบาทผ่านมาทางช่องแม่ครู่แล้วก็นางสาวสิริกัญญาซื้อ สุรีห้าร้อยเจ็ดสิบถวายองค์ปู่ผ่านทางแม่ครู่มาเนาะอืมอ่ะอันนี้ของใครอืมโอ้กระดาษเปล่าก็มาเนาะ
หือ
เมื่อคืนเนี่ยอืม อันนี้นางสาวนงเยาโฉขวัญฟ้าถวายองค์ปู่ห้าพันบาทอ้าวขอให้ลูกรักมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะเอาจะเดินจะเริ่ม
สาธุสาธุครับ
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเออนายกิตตนันน้อยสุวรรณาเออถวายองค์ปู่หนึ่งพันบาทไม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะ อันนี้เอฟซีก็ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเหมือนกันใช่ไหมเอ๊ะอืม
ครับปู่
เออร้ายคือเสียงเรื่องน้ำไก่มือเจ้าเนาะเนาะ
ครับ
ไก่จะจวนจ่อหม้อไก่มือกับวันที่ข้าวเปิดอ้าวขอให้ลูกร้านคือมือไร่คือดูหนึ่ง ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้ควรหนาควรกาแล้วลูกเด้อ เออเอาจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มทุกผู้ทุกคนนั่นแหละอืม
สาธุ สาธุครับปู่
เอออันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพาด้วยน้ำปียนุปักกระทาน้ำเก้าสิบห้าบาทน้ำอุดร วันเหนียงวันยุมา หนึ่งศูนย์เก้าหมาคือคือกับหนึ่งศูนย์เก้านั่นนะอืม แล้วก็ นางอู้เรือนสมบัติเนาะสองร้อยบาทนางทองคุณโรคำสองร้อยบาทนางสุพัฒน์มุทิวัฒน์สามร้อยบาทอืมชายานั่นวรน้ำหนึ่งร้อยกินกันหน้าปักติหนึ่งร้อยบาทนายกิติพัฒน์จันทอง เออสองร้อยบาทอ่ะให้มือโขกมือดับมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญอืม อันนี้ของใครนายชินกรทองปานร่วมบุญมาหนึ่งพันบาทให้แม่ครูสามร้อยเออปู่ตาครับอืมผมไม่ค่อยสบายครับเป็นอีกอย่างนอเออปวดร่างแหงครับปวดร้ายไหมนอเออช่วยปัดเป่าให้ผมหน่อยครับอืมอ่าให้ทุเราว่าบัง อ่าหายวันแล้วก็หายคืนนะลูกนะอืมมันไม่หายจากโรคนี้นะลูกนะเออหายหายเก็บหายปวดเข้าใจไหม เออเอาความเก็บได้ได้ความไข่ได้ช่วย มามือนี่คือกูตาเป้าแล้วเข้าหายทันที มือยาดีบ่บอกกันเนาะว่าฉันยืมว่าผู้ขับปวดจะโดนเร็ว ว้าหายแล้วว่ะ เริ่ม
ครับ
ปวดจะโดนมาได้เริ่มอืมปวดจะโดนได้พอเขาว่าบอกอืม
<chuckles>
นางออนิชาคำนกคุ้มร่วมบุญกับองค์ปู่องค์ปู่สองร้อยบาท เออปู่จะช่วยออนิชาด้วยเป็นยังอีกอืมโอ้บอกว่าไปหาหมอ มาหาหมอเลยหมอเบื่อเข้าไปนี่ละกล้ามเนื้ออ่อนแรงว่าจ้า เออขั้นถือเรียกคือเบื่อ เต้นทันทีในเรื่องช่วงกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดี๋ยวพ่อจะจัดให้เนาะเต้นอะไรอีก
ครับปู่
เออเอาอีนางออนิชา เออยาขนาดนี้นะลูกนะ ได้ยินแล้วกระปี้กระเป๋าลุกขึ้นมาเต้นทันทีนะลูกนะ ด้วยบรรยากาศเรื่องเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ โอเคนะลูกนะอาขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เปิดเครื่องขันเนาะ
ครับปู่
อย่าวิเศษพอนะ
ครับ
นางเท้าธนาพรเพ็งเผ่าเนาะเออถวายองค์ปู่หนึ่งร้อยบาทบนพวงมาลัยสิบเอ็ดพวงวันที่หนึ่ง แต่ถวายวันที่สองจ้า อืมมันก็คงจะเป็นเช่นนั้นเนาะลูกเนาะ อ้าวขอให้นางช้างธนาพรเพ่งเผ่าให้มือโขกมือหลับมือโขกมือมันถึงถึงแล้วก็รวยนะลูกนะอ้าวเจริญเจริญ ได้รู้เนาะ เออพวกมาได้สิบเอ็ดว่าใช่ อันนี้นางช้างทองโพธิ ถวายองค์ปู่สองพันบาทให้ปู่ช่วย อืม ให้ช่วยบอก เออนาย นายกิมมี่กิมมี่เวอร์เบครับอืมนะ ช่วยให้สมหวังเนาะอืมอ่าเดี๋ยวพ่อจะพิจารณานะลูกนะอ้าวขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รัวอ้าวสิ่งที่ขอมากขอให้ได้นะ รับเรื่องแล้วก็รับทราบ
การมาก
การเง่า
เจ้าค่ะ
ป่วยว่าลูก หมู่บ้านว่าส่งขาด แต่แนวเปิดนั่งการเง่ามือนี้อาการหนักอยู่แล้วใกล้มือที่เรียกออกแล้วพอตายแล้วนะว่า หัวชักหัวขวมครับรถตกหลุมบ่เบรกเรื่องเดียว ใจร้อยเรื่อง
ครับ
ร้อยไปทางไหนเอิงเริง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 ว่าแค่กูจะไปเอิงเริงเอิงเริงเอิงเริงกูคือเป็นเอิงเริงแค่น้อว่าสั่ง
อยู่นำหนี้เจ้าค่ะปู่
นั่ง
เออชื่อไม่ไปละส่งพ่อให้เงินแล้วนะ
ซื้อแล้วเจ้าค่ะ
ตรงขาดก็บ่บอกกันบอกแค่เอกก็ขี่ได้เนาะ เพราะดูแลเขาเลยเออส่งขาดให้เขาใช้มาอาณาถาเขาเนาะ เออนักการอยากถามว่าทำยังไงจะชาวปวดหัวพอปวดหัวแล้วก็ตัวร้อนขนาดนี้พ่อไม่ช่วยผู้ฆ่าตายแท้แน่นอนว่าค่ะอ่ะ อีนางการยาวถามว่าจะมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้ไหมเพราะเขียนเว้นให้ไม่มีถามหาโชคหาลาภไม่มีโอ้
อืม
ยอีกแล้วว่ามืออีกแล้วอีพอเหตุกันแล้ว ไม่มีอืมแต่อืมเดี๋ยวจะหาวิธีช่วยนะลูกนะ
เจ้าค่ะปู่สาธุ
อ่ะได้อยู่หรอกอืม พ่อจะคือส่งมาใช้ไหมอีกอืมคือจะตกขาดขาดไปคือยังขาดอยู่ดิ พอมันขาดอยู่นั่นนะมันก็เลยบ่อยู่เงินก็ได้เนาะ
ปู่เฮ็ดจั่งซี้
ไปซื้อใช้ดีๆบ่ได้บ่ ทุกมันบ่ขาดนั่นน่ะ
แค่สั่นปู
โอ้ไปใช้ขาดเงินมันก็สิอยู่ได้อยู่เด้ออีกแม่นบ่ มันก็ขาดออกน้ำกระเป๋าเด้อขาดออกน้ำขาเข่าเด้อ ขาดออกน้ำขาอ่อนเด้อแต่ว่าขาบ่อ่อนนี่มือขนพร้อมไหม
ครับ
โอ้ ปู่
อ่อนดูนี่ขนเงาเงา
ปู่
นักการยาวอย่าทำให้พ่อเห็นบ่อยนะพ่อจะห้า
โอ้ โอ้ ปู่ก็ได้
อันผู้อื่นก็จะเป็นจะเบิ่งดูได้หมดเดี๋ยวอีก
โอ้ย
อ้วกไปงามไหนนะครับรถไปโอ้กูหักขานักการเงาสมอง
โอ้
ขาอ่อนรุ่นนี้มันคือขนหลายเถอะเนาะเพราะว่า
โอ้ ปู่
เข้าเด้อจะไปหาชายขาขาจังสันเด้อ
พ่อจะหัก
พ่อจะหักแบบไม่มีเหตุผลนะลูก โอ้ยมาอุมาอังทางเท่น้ำลูกน้ำหลาน ใครคือนั่งนางรอยว่าเป็นน้ำเขา
ล้างมือปู
ใครคือนั่งนางรอยเป็นน้ำเขาเอาพอสิหักทันทีเลย
ปูเห็นอยู่ปูล้างมือ
หักใช้รถนั่นแหละ
หักใส่รถ
เออ ห่วยร่องมือเฉลียวไปใช้ร่องมือหักใช้เลย อืม โอ้ยนั่งกันเงาแค่เตือนนะนี่
เจ้าค่ะปู่
ดีแล้วที่พ่อว่าท่านหักนะลูกนะพ่อก็ต้องปุ่นทอง ฉันพ่อไปคั่วกูเป็นปุ่นทองแล้วนะบุตร พ่อรู้สาเหตุเนาะ ถามเห็นไหมพ่อจะอ้วกแล้วลูกอืมพ่อขี้เดียดขาอ่อนนะลูก
ไหนเขาคือเก็บมาเลย
ขาอ่อนมือบอกเสียอีกกับบ่ชอบเบิ่ง
โอ้ย
เพิ่นจะขี้เดียดเพิ่นจะขี้เดียด
โอ้ ย
คือพอมึงจะเรื่องปีเนาะคือว่าขับรถให้ขี่แล้วล่ะว่าค่ะ ขาคือเก่านั่นล่ะ
ปู่ตาบอกครับ
พ่อเจ็บถือเพราะว่าอยากเข็นเนาะ ขาอ่อนมัน
เลขหอปู่ชีปะขาว
โอ้ ยขาอ่อนโอ้โอ้เท่าเท่านักการนะอ่ะพ่อจะให้ติ๊บไปเลย สำหรับวันนี้พ่อให้ติ๊บอึงนางการยาวขับรถขับราเนาะไปหน้าแล้วก็ไปดัง
เลขหอปู่ชีปะขาว
เจ้าค่ะปู่
ขับรถขั้นหนึ่งเลขที่เท่าไหร่
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์เจ้าค่ะ
เลขหอปู่ชีปะขาว
หกเจ็ดศูนย์ใช่ไหมถูกต้องโอเค
เจ้าค่ะ
แปดหกศูนย์เจ็ดบ่ยาย
จัดไป จัดไปแค่นี้นะ
จ้า
เอาแค่นี้มดมือมดเว้น
เทเจ้าค่ะ
โอเคเนาะ เออใจโชคด้วยเนาะ มือหน้าที่ครับ
หมดแล้วค่ะ
มดจะบอกมาทางนี้บ่ะ อันนี้ เออเอียงป่านกขั้นบอก
ค่ะปู่
ร่วมบุญมาห้าร้อยบาทงวดนี้ขอให้ปู่ให้มือโชคพ่อกับให้โชคหมดทุกคนเลยล่ะ เออมือก็คือคือคือพ่อถือขนาดเนาะอืม อ้าวขอให้ป้านกชัน อามือโชคมือหลับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยเพียงเพียงโอ้ได้รู้นี่ อันนี้ของใคร
คุณวราจ้ะปู่
นางสาวกุลวราวงศ์จำปาร่วมสะสมทางบุญกับอีพ่อห้าร้อยบาทอีพ่อลูกจะได้ขึ้นเครื่องมาไหม มา มาวันที่สองก็แล้วกันหลังวันที่หนึ่งเนาะไม่สองก็สามเนาะ มาได้นางกุลวราวงศ์จำปาจองตั๋วด่วน วันนี้วันที่ชาแปดแล้วป้าไปจองนะ ถ้าจองถ้าอาจจะบ่ท่าน ไปจองวันที่เท่าไหร่พ่อ จองวันที่สามสิบก็ท่านวันที่สามสิบก็ทันนะลูกนะ เออจองตั๋ว เครื่องบิน ในเวลา จำไว้เวลาจะมาหาพอจำไว้ให้ดีหรือนางคุณวราวงศ์จำปา เวลาจะมาหาพ่อคือเวลา เก้าสิบจุด เก้าศูนย์เก้าสิบจุด เก้าศูนย์จำไว้ให้ดีนะลูกนะ
เก้าสิบจุดเก้าศูนย์
อืมมันจะถึงว่าท่านหรือท่านจำว่าท่านนะบอกอีนั่งคุณว่าได้เลยอืมนะผมกูทูหันละจะเห็นอีหยัง